สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้จะมาต่อในส่วนของการเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 3 นะคะ เรามาดูข้อที่ 5 กันค่ะ ข้อที่ 5 นี้นะคะ เขาจะถามว่าจากภาพจงเขียนองค์ประกอบของคลื่นในแต่ละตำแหน่งให้ถูกต้อง นักเรียนคะในตำแหน่งแรกนะคะก็คือ A ค่ะ A ตรงนี้เป็นตำแหน่งสูงสุดของคลื่น ซึ่งระยะสูงที่สุดเราเรียกว่า amplitude เนาะ แต่จุดสูงที่สุดของคลื่นที่อยู่ด้านบนเราเรียกว่าสันคลื่นค่ะ เราก็ตอบไป สันคลื่น นักเรียนคะ ส่วนประกอบ B ก็คือตำแหน่งสูงที่สุดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอยู่ด้านล่าง หรือการกระจัดสูงที่สุดอยู่ที่ตำแหน่งด้านล่าง เราเรียกว่าท้องคลื่นค่ะ ทีนี้ข้อที่ 3.5 จุด C จุด C อยู่ตรงไหน จุด C ของเรานะคะ อยู่ที่นี่ จุด C คือจุดที่ระยะการกระจัดสูงที่สุด เนื่องจากว่าแกน y เป็นการกระจัดนะคะ ด้านแกน y นะที่เขากำหนดให้ เพราะฉะนั้นตอนนี้จุด C คือระยะการกระจัดสูงที่สุดเราจะเรียกเขาว่า amplitude amplitude หรือการกระจัดสูงสุด โอเคนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเจ้า D ค่ะ D คือใคร D คือระยะห่างจาก A มายัง A A ที่ 1 มายัง A ถัดมา หรือพูดง่ายๆก็คือระยะห่างระหว่างสันคลื่น ถ้าเราดูอีก D อีกตัวหนึ่งนะคะ D อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ มันก็คือระยะห่างระหว่างท้องคลื่นเช่นกัน ซึ่งระยะห่างระหว่างสันคลื่นหรือระยะห่างระหว่างท้องคลื่น เราเรียกว่าความยาวคลื่น ความยาวคลื่น สัญลักษณ์ของเขาก็คือเจ้าแลมดาตัวนี้นะคะ มีหน่วยเป็นเมตร มีหน่วยเป็นเมตร โอเคนะคะ เจ้าแลมดาของเรา ทีนี้ทบทวน อันนี้เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมจากโจทย์ในข้อนี้นะ นักเรียนคะ อย่างที่บอกคลื่นมันเคลื่อนที่เป็นรอบๆ ทีนี้การที่คลื่นหรืออนุภาคของเราเคลื่อนที่ครบ1รอบ เราจะเรียกว่าแลมดา นักเรียนคะ สังเกตดูครูกำหนดให้ตรงนี้คือตำแหน่ง A ตำแหน่ง B ตำแหน่ง C ตำแหน่ง D และตำแหน่ง E จะสังเกตเห็นได้ว่าที่ตำแหน่ง A ของเรา ที่ตำแหน่ง A ของเรา เคลื่อนที่มาถึงที่ตำแหน่ง C อันนี้คือครบ1รอบพอดีนะคะ ครบ1รอบ อย่างที่ครูบอกระยะทางที่คลื่นนั้นเคลื่อนที่ครบ1รอบ เราจะเรียกว่าแลมดา นี่ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องว่าเฮ้ยแลมด้าเกิดจากระยะห่างระหว่างสันคลื่นหรือไม่ระยะห่างระหว่างท้องคลื่นเสมอไปถ้าจุดไหนที่คลื่นหรืออนุภาคของเราเคลื่อนที่ได้ระยะครบ1รอบพอดีเราจะเรียกว่าแลมด้าทันที เพราะฉะนั้นในรูปนี้จะเห็นได้ว่าจากจุด A มาถึงจุด C นะคะจากจุด A เนี่ยมาถึงจุด C ของเรามันคือ1รอบพอดีนั่นคือ1แลมด้า คลื่นขบวนนี้นักเรียนคะคลื่นขบวนนี้นะ มาถึงจุด E สังเกตดูว่าจากจุด C มาถึงจุด E อันนี้ก็อีก1แลมด้าถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเราดูรูปนี้เราจะเห็นได้ว่าคลื่นขบวนนี้มีทั้งหมด2แลมด้า คลื่นขบวนนี้นะมีทั้งหมด2แลมด้าโอเคนะคะ วิธีการดูจำนวนคลื่นโอเค เรียบร้อยในข้อที่5นะคะเพิ่มเติมให้ ต่อมาในข้อที่6นักเรียนคะในข้อที่6เขาเริ่มจะถามลักษณะความยาวคลื่นแล้ว อย่าสับสนระหว่าง ความยาวคลื่นกับขบวนของคลื่นนะคะเหตุการณ์นี้คลื่นขบวนนี้มีความยาวคลื่นเท่าไหร่ถ้าพูดถึงความยาวคลื่นให้หนูนึกถึงเจ้าแลมด้าแต่ถ้าเขาบอกว่าคลื่นขบวนนี้หมายถึงทั้งหมดเนี่ยจากจุด00เนี่ยมาจนถึง12จากตรงนี้นะมาถึง12เนี่ยเราเรียกว่าขบวนคลื่น ถ้าหนูสังเกตเห็นหนูจะเห็นได้ว่าที่จุด A B C D จุด A มา B มา C อันนี้ก็คือ1รอบถูกไหมคะอันนี้เราเรียกว่า1ลูกคลื่นหรือว่า1แลมด้าของเรา อันนี้ก็คือ1แลมด้าของเรา ซึ่ง1แลมด้าของเรานั้นมีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่คะ ที่8ถ้าดูจากรูปนี้หนูตอบได้เลยค่ะว่าแลมด้าของเรานั้นเท่ากับ8เมตร อันนี้แบบง่ายๆเบสิกเลยเห็นภาพนึกออกเลย แต่ครูจะเพิ่มเติมให้ถ้าสมมุติว่าเราอยากคิดในวิธีการคำนวณชอบเลขตัวเลขนะคะหนูจะเห็นได้ว่าจากระยะ A นะมาถึงระยะ D อันนี้คือคลื่น1ขบวนซึ่งคลื่น1ขบวนของเราเนี่ยมีความยาวอยู่ที่12เมตร แล้วเราจะเห็นต่อว่านักเรียนคะ จาก C จากจุด C มาจุด D อันนี้คือแลมด้าส่วน2มองออกนะคะ จากจุดนี้อันนี้คือแลมด้าส่วน2หรือครึ่งแลมด้าเพราะฉะนั้นคลื่นขบวนนี้มีทั้งหมด มีทั้งหมดกี่แลมด้านี่ 1.5 แลมด้าทันครูนะคะ คลื่นขบวนนี้ทั้งหมดมี 1.5 แลมด้าหรือ 1.5 ลูกคลื่นนั่นเอง นะคะ 1 แลมด้าแล้วก็มารวมกับแลมด้าส่วน 2 เพราะฉะนั้นมันก็คือแลมด้ากับอีกครึ่งแลมด้ามันคือ 1.5 แลมด้าพอดี ซึ่ง 1.5 แลมด้าของเรานั้นมีความยาวอยู่ที่ 12 เมตร เพราะเราเชื่อมโยงเข้ากับสมการของเรา เราจะได้ว่า 1.5 แลมด้ามีความยาวของขบวนนี้ทั้งหมด 12 เมตร ถ้าเราต้องการที่เราจะหาเจ้าแลมด้าตัวเดียว เราก็แค่ย้ายสมการใช่ไหมคะ 1.5 มันคูณย้ายมาฝั่งนี้เป็นหาร 12 หาร 1.5 คำตอบมันก็คือ 8 เมตรเหมือนกัน โอเคนะคะ เห็นไหม ถ้าเราจะคิดในวิธีการดูรูปภาพจากตำแหน่ง A มา C ความยาวมันคือ 8 ก็ได้ หรือหนูจะใช้วิธีการใช้สมการคำตอบมันก็ได้เหมือนกัน นะคะ ให้เข้าใจเนาะ อันนี้เราเรียกว่าทั้งขบวน ถ้าเราความยาวขึ้นเราเรียกว่าแลมด้า แต่ถ้าคลื่นทั้งหมดเราเรียกว่าคลื่นขบวนหนึ่ง โอเค อันนี้ในข้อ 6.1 ทีนี้มาดู 6.2 อันนี้ดูภาพเลยแล้วกันง่ายดี นักเรียนคะ ตรงนี้เราเรียกว่าสันคลื่น ระยะห่างระหว่างสันคลื่น เราเรียกว่า1แลมด้า นี่ อันนี้คือแลมด้าของเรา นักเรียนถ้าหนูดูช่วงระหว่างตรงนี้จาก 0 0 มายัง 2 แสดงว่า ตรงช่องนี้มันห่างอยู่ที่ 2 ขยับมาแบ่งกลางตรงนี้ 2 แล้วก็มา 4 4 แล้วก็ค่อยมา 6 ใช่ปะคะ เราแบ่งครึ่งอย่างนี้ 6 ขยับมาตรงนี้เพิ่มอีก 2 ก็เป็น 8 นี่ 8 ตรงนี้เป็น 4 เนาะ ขยับเข้ามาอีก ตรงนี้ก็จะอีก 2 ก็เลยเป็น 10 ถ้าเราแบ่งลักษณะคลื่นนะคะ ถ้าหนูดูจากนี้แวบเดียวเลย จากจุดเริ่มต้นที่นี่นะคะ ตรงสันคลื่น ที่ 1 แล้วก็สันคลื่นถัดไป อันนี้ก็คือ1แลมด้าของเรา มันก็จะห่างอยู่ที่ 8 ใช่ไหมคะ เราก็ตอบได้เลยว่าแลมด้าของเรานั้นเท่ากับ 8 เมตร เดี๋ยวครูขอเขียนให้มันเล็กลง เพราะว่าเราสามารถอธิบายได้หลากหลายมุมมอง ถ้าเราจะดูในมุมมองใหม่ครูขาถ้าหนูชอบแบบ จุด A กับจุด B ล่ะคะ ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าอันนี้ A ที่ครู fix ไว้นะ ตำแหน่ง A กับ B ของครูที่ครู fix ไว้ ณ ตรงนี้ก็คือ1แลมด้าพอดี ซึ่งถ้าเราเห็นเราจะรู้ว่าอันนี้คือ1แลมด้า เริ่มต้นที่ 2 สิ้นสุดที่ 10 10ลบ2ก็เป็น 8 เมตรเหมือนกัน คำตอบข้อนี้แลมด้าก็คือ 8 เหมือนกัน นักเรียนคะ ข้อสอบออกแน่นอนนะคะ ดูให้เป็นนะคะในส่วนนี้นะ โอเค ข้อสุดท้ายในหน้านี้นะคะ จะพูดถึงก็คือในส่วนของข้อที่ 7 เขาบอกว่า พิจารณาคลื่นรูปไซน์จากภาพ จงหาว่าจุด B C B C D E F ห่างจากจุด A เป็นระยะกี่เท่า ของในแนวนอนของแลมดาพูดง่ายๆคือเป็นกี่เท่าของแลมดาและ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนี่คำถามแรกกี่เท่าของแลมดา และกี่เท่าของความต่างเฟส อย่างที่ครูย้ำนะความต่างเฟสของเราเฟสมันก็คือตำแหน่งของคลื่นที่อยู่โดยตำแหน่งของคลื่นที่อยู่จะบอกในลักษณะมุมและมุมของเราเหมือนเราเรียนคณิตศาสตร์หรือเรียนฟิสิกส์กับครูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามุมมี2หน่วย ก็คือมีหน่วยองศาและก็หน่วยเรเดียนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการหาตอนนี้ก็คือหาทั้งจำนวนเท่าของแลมดาและก็จำนวนเท่าของเฟสนะคะมุมเฟสโดยเขายึดตัว A ไว้ค่ะเราก็ฟีด A ไว้ เราฟีด A ไว้ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้นะคะเรามาพิจารณาคู่แรกกันก่อนนะคะจาก A จากจุด R B A B ก่อนแล้วกันเนาะเอา A B ก่อน พิจารณาที่ A กับ B ก่อน เอาแลมดาก่อน โอเคถ้าหนูดู A กับ B อันนี้คือห่างกันกี่แลมดาหนูรู้ใช่ไหมว่าถ้า A มาถึง D เนี่ยมันคือ1แลมดา นี่ A มา D นี่คือ1แลมดาแต่ถ้าเราแบ่งครึ่ง ของแลมดาให้เป็น4ส่วน เรามาแบ่งครึ่งแลมดาให้เป็น4ส่วน โอเค เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราพิจารณา A กับ B มันเป็น1ใน4ของแลมดาใช่ปะดังนั้นระยะห่างระหว่าง A กับ B ตรงนี้มันก็คือแลมดาส่วน4ระยะห่าง อันแรกคือระยะห่างนะ ระยะห่าง ของแลมดาและก็อันที่2ก็คือเฟส โอเคทีนี้ของแลมดาของเราก็คือแลมดาส่วน4เดี๋ยวครูทำเป็นตารางไว้ให้โอเคส่วนเฟสของเราห่างกันกี่องศา เราจำได้เนาะไอ้วงกลมที่ครูเทียบให้ในเรื่องของ Simple Harmonic จะเห็นได้ว่าที่จุด B นั้นมีมุมอยู่ที่90องศาหรือพายส่วน2ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในรูปนี้ A กับ B จะมีเฟสต่างกันอยู่ที่90องศาหรือไม่ก็พายส่วน2โอเคนะคะอันนี้ก็คือในส่วนของ ระยะระหว่าง A กับ B ทีนี้เรามาดูต่อในส่วนของ A กับ C มาดู A กับ C โอเค A กับ C ระยะห่างระหว่าง A กับ C เรามาพิจารณาตัวต่อมา C อยู่ตรงนี้ A กับ C เนี่ยมันกินส่วนของแลมด้าไป2แลมด้าใช่ปะ2ส่วน4แลมด้าเพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างตำแหน่ง A กับตำแหน่ง C ของเรา มันก็เลยกลายเป็น2แลมด้า ส่วน4หรือเราเรียกว่าแลมด้าส่วน2ก็ได้ นะคะ เพราะว่ามันกินไป2ส่วนใน4ส่วนของแลมด้าเนาะตำแหน่ง C นะ ทีนี้เฟสล่ะ ถ้าเราดูนะคะ จาก A มาถึง C เนี่ย มันจะห่างกันอยู่ที่180องศานะคะ กลับไปทบทวนเรื่อง simple ได้นะ ถ้าจำไม่ได้นะคะ หรือดูในคลิปวิดีโอก็ได้ โอเค อ่ะ ทีนี้ดูต่อ ตรงนี้ห่างกัน180องศา หรือ1พาย เห็นไหมคะ ประยุกต์ใช้กับวิชาคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ เพราะว่า180องศามันเท่ากับ1พายเรเดียน โอเค ถัดมาในส่วนของ A กับ D ระยะ A กับ D นะคะ ซึ่งถามว่ามันกินไปเท่าไหร่อ่ะ มันกินไปกี่ส่วน กินไป4ส่วน เพราะฉะนั้น4ส่วนของใครของแลมดา มันจะกลายเป็น4แลมดาส่วน4หรือ1แลมดานั่นเอง จะเห็นได้ว่าตำแหน่ง A กับตำแหน่ง D จะมีความห่างกันเป็น1แลมดาพอดี นะคะ ทีนี้ถ้าเราดูในเฟสเราจะเห็นได้ว่ามันครบ1รอบพอดี1รอบของเราคือ360องศา หรือเท่ากับ2พายเรเดียนนั่นเองนะคะ โอเค D เรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้มา E ต่อนะคะ มา E ต่อ เหลืออีกกี่อันนะ อีก2A กับ E A กับ E นักเรียนก็แบ่งส่วนเหมือนเดิม เราแบ่งอย่างละ4แบ่งเป็น4ส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็แบ่งเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่านับเพิ่ม ตอนนี้ A มาถึง D ของเราเนี่ยมัน4ส่วนแล้วใช่ไหม พอมาถึง E ก็คือส่วนที่5นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็น ความห่างของเขาก็จะเป็น5แลมดาส่วน4นะคะ เศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือเฟสของเราล่ะ นักเรียนครูสอนมาเรื่อยๆ เราจะเห็นความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะครูไกด์ให้นิดนึง เราจะเห็นได้ว่าเจ้าแลมดาของเราเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับ เจ้าพายใช่ไหมคะ เจ้าพายเรเดียน โดย1แลมดาของเขาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ2พายเรเดียนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนจากแลมดาเป็น2พายในเงื่อนไขจุด A กับจุด E ของเรานะ จุด A กับจุด E นักเรียนคะ อันนี้ทดนะ5แลมดาส่วน4ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนในรูปแบบของเฟส เรารู้ว่า1แลมดาของเราตรงนี้มันคือ2พาย ถูกปะคะที่เราเทียบนะคะ1แลมด้าของเราคือ2พายเพราะฉะนั้น5เอาไว้ก่อนส่วนแลมด้าของเรากลายเป็น2พาย แล้วก็4อยู่ข้างล่าง ทันครูนะคะ นี่นะแลมด้าของเราเปลี่ยนเป็น2พายส่วน5กับ4ไว้เหมือนเดิมเราจะได้ตรงนี้คือ5 5คูณ2เป็น10ใช่ไหมคะ10พายส่วนด้วย4ทันครูไหม เราก็เขียนได้เลยคือ10พาย ส่วน4ทีนี้ถ้าเราต้องการแปลงในหน่วยองศานะคะถ้าเราต้องการแปลงเป็นหน่วยองศาเรารู้ว่า1พายของเราคือ180แล้วก็ส่วน4ถูกไหมคะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ยหรือเราจะนับจากนี้คือ360เป็น450ถ้าเราคูณกันมันจะกลายเป็น450องศานะคะตรงนี้ก็ใส่เป็น450องศานักเรียนลองไปแปลงดูนะคะลองไปแปลงดูนะมันใช้หลักคณิตศาสตร์ตรีโกณมิติที่พวกเราเรียนมาแล้วนะคะ ที่ครูสอนเองด้วยแล้วก็วิชาคณิตศาสตร์ด้วยเนาะที่สอนโอเคนะคะส่วน F นักเรียนลองไปทำเองนะคะลองไปดูฝึกทำด้วยตัวเองนะคะลองดูค่ะคลิปนี้ขออธิบายเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ